สวัสดีครับกัปปิตัน
ครับสวัสดีครับ
ผลงานไฟต์นี้ประทับใจแค่ไหนครับวันนี้
ก็ประทับใจครับคือมันมาถึงฝันแล้วแต่ก็ยังไม่ประทับใจฝี ในการชกเท่าไหร่ครับคือมันยังทำไม่ได้เต็มที่ก็คือต้องปรับเปลี่ยนอีกหลายอย่างครับ
ครับมีจุดที่ต้องแก้ไขตรงไหนบ้างครับ
คือจังหวะเข้าจังหวะออกเราเป็นช้านิดนึงช้าครับคือเราต้องฝึกสเต็ปเป็นสไตล์คิกบ็อกซิ่งเพิ่มขึ้นอีกครับ
แล้วคู่ชก วันนี้ชกยากไหมครับ
ก็ชกยากครับคือเขาแบบเข้าออกเร็วคือเราต้องวิ่งไล่ตามนี่ครับคือจะพลาดจะหลวมตรงไหนไม่ได้ครับ
แล้วก่อนชกวางแผนเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็เป็นไปตามแผนครับเดินคืออย่างที่เห็นครับเขาเป็นมวยรูปร่างสูงแล้วก็ขาเล็กครับคือวางแผนไว้คือเดินต่อยหมัดเตะขาคือต้อนให้เขาแบบไปไม่ได้นี่ครับ
คิดว่าจุดอ่อนของคู่ชกคืออะไรครับขาใช่ไหมครับ
ก็คือเป็นที่ขาครับ
อ๋อ แล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ก็นั่นก็คือขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับที่ ทำให้ผมเดินตามฝันและผมก็ไม่ได้ฝันไว้อย่างที่คิดครับคือผมทำให้ฝันเป็นจริงวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัวเพชรยินดีขอบคุณที่คนที่เคยดูถูกขอบคุณคนที่เคยมองข้ามความสามารถของผมครับคือวันนี้ผมเอาชนะใจตัวเองเอาชนะใจ คนอื่นได้สำเร็จครับแล้วก็ขอบคุณพวกโค้ชเทรนเนอร์ทุกคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจช่วยเหลือดูแลกันขอบคุณครอบครัวเพชรยินดีทุกคนนะครับที่มอบโอกาสดีๆให้ครั้งนี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ